คณะครูชาวเดนมาร์กได้นำนักเรียนพิเศษชาวเดนมาร์กมาเรียนรู้พระพุทธศาสนา ณ วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์กค่ะ โดยกัลยาณมิตรคนุตคริสเตียนเซนได้กล่าวต้อนรับคณะครูและนักเรียน ก่อนที่จะได้ปฐมนิเทศและชมวิดีทัศน์ประวัติพระพุทธศาสนา และวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก จากนั้นพระครูปลัดภาวนาวัฒน์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และในโอกาสนี้นักเรียนได้ถวายพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้ ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมค่ะ นอกจากนี้นักเรียนยังได้สอบถามเรื่องราวต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและการฝึกสมาธิ พร้อมทั้งได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ เช่น การถวายผ้าไตร การกรวดน้ำ ตักบาตร ถวายภัตตาหาร ชมวัด ชมนิทรรศการพุทธประวัติ และปิดทองดวงแก้วแห่งความสมปรารถนา จากนั้นได้รับประทานอาหารร่วมกันและถวายงานประดิษฐ์ผลงานของตนเองแด่พระอาจารย์ค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโกประเทศเดนมาร์กค่ะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทำให้เด็กๆชาวท้องถิ่นได้มาเรียนรู้เรื่องราวในพระพุทธศาสนา แล้วก็วิชาธรรมกายด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ